ขอเชิญศิษยานุศิษย์พุทธศาสนิกชน ร่วมงานบำเพ็ญกุศล น้อมรำลึกบูรพาจารย์ พระราชวุฒาจารย์ หลวงปู่ดุลย์ อตุโล วันมรณภาพ 30 ตุลาคม 2526 ครบรอบ 37 ปี และ 24 ตุลาคม 2563 เป็นวันเจริญอายุวัฒนมงคล 90 ปี 70 พรรษา ถวายมุทิตาจิตสักการะ แด่พระราชวรคุณ หลวงปู่โพธิ์ สมศักดิ์ ปณทิโต เจ้าอาวาสวัดบูรพาราม พระอารามหลวงเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ กำหนดจัดขึ้น 29-30 ตุลาคม 2563 เชิญศิษยานุศิษย์พุทธศาสนิกชนร่วมงานนะคะบำเพ็ญกุศลน้อมรำลึกบูรพาจารย์ พระราชวุฒาจารย์หลวงปู่ดุลย์ อตุโลครบรอบ 37 ปีที่ท่านละสังขารนะคะ ท่านละสังขารวันที่ 30 ตุลาคม แต่ว่าเนื่องด้วยหลวงปู่โพ ซึ่งก็คือเจ้าอาวาสพระราชวรคุณนะคะ หรือว่าทุกท่านรู้จักนะคะ หลวงพ่อสมศักดิ์ ปณทิโตเนี่ยท่านมีอายุวัฒนมงคลนะคะ ครบนะคะ 90 ปี 70 พรรษาก็เลยจัดงานควบเป็นถวายมุทิตาสักกะจิตสักการะนะคะ ซึ่งทางการกำหนดการก็จะมีตั้งแต่วันที่ 29 ถึง 30 ตุลาคมค่ะ โดยมีการบวชชีพราหมณ์ หมายถึงว่าไม่ต้องโกนศีรษะนะคะ สวมชุดขาว แล้วก็มีการอบรมเจริญสติภาวนาฟังธรรมเทศนาในเวลา 13 นาฬิกานะคะ บวชชีวันที่ 29 นะคะ ท่านใดสนใจ และวันที่10เวลา10 14 นาฬิกาดิฉันพูดเร็ว <laughs> อาการไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็ช่วงเย็นก็จะเป็นการทำวัดเย็น และ 19 นาฬิกาก็จะมีพระมหาเถระสายกรรมฐาน 40 รูปเจริญพระพุทธมนต์ถวายเครื่องไทยธรรม แล้วก็เราก็รับพร หลังจากนั้น 20 นาฬิกาก็อบรมเจริญสตินะคะ ภาวนาฟังธรรมเทศนา แสดงธรรมโดยพระมหาเถระนะคะ ซึ่งดิฉันปีที่แล้วน่าจะมีการปฏิบัติธรรมจนถึงข้ามคืน แต่ว่าปีนี้ตามเอกสารแล้วไม่แน่ใจนะคะ แต่วันศุกร์ที่ 30 ตุลาคมขอเชิญชาวสุรินทร์ที่ร่วมน้อมรำลึกนึกถึงวันละสังขารของหลวงปู่ดุลย์ อตุโล 30 ตุลาคม 2563 นะคะ ท่านละสังขารเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2526 37 ปีมาแล้วนะคะ ก็บำเพ็ญกุศลถวายบูรพาจารย์ พระราชวุฒาจารย์ หรือว่าหลวงปู่ดุลนะคะ เวลา 7 นาฬิกาก็นำนะคะ ตักบาตรค่ะนำข้าวสารไม่ใช่สิอาหารที่เป็นอาหารที่เป็นทานได้นะคะ เพราะว่าพระสงฆ์จะมาในฝ่ายกรรมฐานกว่า 200 รูปก็ให้ตักบาตรเป็นข้าวสวย แล้วก็อาหาร ปรุงแล้วนะคะ ซึ่งจะเป็นการบำเพ็ญกุศลตักบาตรแด่พระมหาเถระพระสงฆ์ฝ่ายกรรมฐานค่ะ 200 รูปค่ะ อย่าลืมนะคะ บอกต่อด้วย และมีการถวายภัตตาหารเช้าบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานแด่บูรพาจารย์ ถวายเครื่องไทยธรรมพระสงฆ์ทั้งนั้นอนุโมทนา และก็เสร็จพิธีสามารถเป็นโรงทานได้ เป็นเจ้าภาพโรงทานได้ ติดต่อไปที่พระสันพิษหรือว่าหลวงพี่กระแตนะคะ 094 979 9642 นะคะ หรือว่าคุณทวีศักดิ์นาคดีค่ะ 062 691 5688 หรือว่าจะเดินทางมาที่วัดบุรพาราม บอกว่าอยากเป็นเจ้าภาพโรงทานในช่วงของวัน 2 วัน คือการกำหนดนะคะ เป็นการบำเพ็ญกุศลน้อมรำลึกถึงวันคล้ายวันนะคะ มรณภาพหลวงปู่ดูลย์ อตุโล แล้วก็วันเจริญอายุวัฒนมงคล 90 ปี หลวงปู่โพอายุนะคะ 90 ปีในวันที่ 24 ตุลา แต่จัดรวบเป็นวันเดียวกัน
หรือร่วมเป็นเจ้าภาพถวายพระมหาเถระบริจาคผ่านบัญชีพระราชวรคุณ ธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่บัญชี 559 214 4467 ขออนุโมทนาบุญสำหรับทุกท่านค่ะ